อ๋อ เอาดิเฮีย
ตายดีละ
ฮะกูระเบิดแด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 ด
เนาะ
นี่ระเบิดมาอยู่
แดดแดดระเบิดมาโอ้ยอย่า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 ระเบิดแดดซ้ำกูกูซ้ำกูเฮีย
ขวา
เฮ้ยอูนิดเดียวเองสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ฝาก
อือหือ
Facebook Fanpage ผมไว้หน่อยนะครับก็ใครที่อยากดู live stream ทุกวันนะครับก็คือเวลาบ่ายโมงตรงถึงสี่โมงแล้วก็รอบดึกก็คือห้าทุ่มใครอยากดู stream หรือว่าไม่มีอะไรทำก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ Facebook Fanpage หอยสังนะครับก็อันดับแรกก็มาที่ค้นหา Facebook แล้วก็พิมพ์ว่าหอยสังนะครับพิมพ์ว่า H O Y S A N G ปุ๊บพอพิมพ์เสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาเลยปั๊บ แล้วก็กดไปแล้วก็มาที่หน้าเพจผมเลยปั๊บ แล้วก็ใครที่ กดติดตามแล้วหรือว่าค้นหามาแล้วนะครับใครที่อยากได้เสื้อนะครับตรงที่ผมปักหมุดไว้เห็นปะ ไอคือเนี่ยลิงก์ supporter ก็คือสามารถกดกดมาได้เลยนะครับกดมาแล้วเราก็กรอกอีมงอีเมลอะไรน่ะเหมือนเอาบัตรเหมือนแบบเรามีวอลเงินในวอลใช่ปะมันก็เหมือนแบบ เอา wallet อะ ใส่ใส่เลข wallet อะไรอย่างเงี้ยแหละเราซื้อของในเกม Free Fire อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเหมือนซื้อเหมือนเหมือนกันซื้อกดลิงก์ใส่รหัสเหมือนกันแล้วก็ข้างล่างแบบฟอร์มก็คือใครที่กดครบหกเดือนแล้วนะครับก็สามารถมากรอกแบบฟอร์มรอรับเสื้อได้นะครับตอนนี้ก็มีคนกดครบแล้วนะใครที่อยากอยากได้เสื้อหรือว่าอยากได้สติกเกอร์เพจก็กด supporter มาได้ฝากเพจผมไว้ด้วยนะครับ stream ทุกวันนะใครที่มาแล้วก็สามารถมาทักทายกันได้มากดติดตามเพจผมได้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันต่อเลยนะครับผม เฮ้ยเจอก๊อตโปเตเต้ไอ้เหี้ยเจอนักแข่งไอ้เหี้ยเจอนักแข่งไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนแน่ตอนเนี้ย
แต่เขาแบกเอง
ได้เลยครับร้องเขาแบกเองถ้าเต้นโง่นะกูชากชากกูชากผมแหละเหี้ยถ้าเล่นโง่อะ
วะ
กูชากผมเลยนะครับถ้าเล่นโง่อะ
ตามมือ
เดินพี่ชาย
สายสามตัวเฮ้ยสายสามตัวแล้วมันจะเอากูแล้วมันหน่อย
สามตัวเหรอ
เออสายสามตัว สายสามตัวเฮ้ยสายสามตัว
เอาพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่
มาตายลูกเอาสวยน้อง
เอาหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง
ฮะ
วะ หลังต้นไม้ดาวพี่หลังต้นไม้ชุบได้ชุบได้ชุบได้
ที่มันชุบกันแล้วเฮียมันชุบกันแล้ว
ลงมาจุบดิน้องลงมาจุบคนนี้
ชุบได้เหรอชุบได้
ได้อะ
เดี๋ยวให้
ชุบกันไอ้เฮียต้นไม้มีตัวนึง ไม้มีตัวนึงไอ้เฮียจะนักแข่งหมอ
เอ้า มันชุบไม่ได้โอ้
ดาวให้
เออ
เดี๋ยวลงรถแดงนะลงรถสองตัว ลองดูขวาไว้เอาขวาเราโดนดักเขาเหรอ
กลางเข้านะ
เฮ้ยเราโดนดักเขาเนี่ยไอ้เฮีย
ไปทำตัวนึง โอ้โหไม่ลุมกดตัวกูไอ้เหี้ย
พี่แดนกูดู
ได้ตัวหนึ่งอ่ะ
คือไม่โคตรแจก
แม่งเอ้ยแม่งมันโง่จังวะ ห่วยเอ้ยเกมนี้มันคือยอดถึงดาวไปเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้พี่วิวแจกทำไมอ่ะ
แจกเหี้ยนะครับมึงอะแจก
อืม
เหี้ยร้องกูแจก
อืม
ดูดูตานี้นะ
ถ้าตานี้แพ้นะกูชากวิทย์หลุดด้วยนะไอ้เหี้ยกูชากวิทย์นะ ไม่มีผมไงครับกูว่าแพ้เยอะกูว่าแพ้แน่เลยกินไม่เจอนักแข่งไอ้เหี้ยแล้วแม่งแม่งตึงด้วยไอ้เหี้ย แม่งตึงด้วยนะนักแข่งเนี่ย
เธอจะเธอเธอจะด่าเขาทำไม
เฮ้ยเอาจะดาวน้อง เอาไหนบอกเมาจะตายเราอยู่มันยิงนี่
อุ้ยไม่ไม่ตายเหี้ยเอ้ย แม่งไม่ตายเหี้ยโอ้
สวยปะสวยน้องชุบได้
ยมันจะตายอยู่ละไอ้เหี้ยไม่ไม่ตายสองเม็ดแล้วว่ะ
สวยสวย ทำทีนี้
มันได้เลย
เอ้า
โอ้โหเหี้ยเขาชาร์จโดด
แจก
เหี้ย เฮ้ยเม็ดเดียวเม็ดเดียวน้องสวย โอ้ยไม่ตายเฮ้ยมึงโดนแน่มึงโดนเซตจ่อแน่
ผมไปแล้วน้องไปแล้ว
มึงโดนมันเซตจ่อแน่มึงโดนซองช้ามันเซตจ่อแน่
โดนจริงพี่โดนจริงโดนจริงโดนจริง
มึงโดนแน่
โดนจริงพี่โดนจริง
มันอยู่ข้างล่างสองตัวอยู่ข้างล่างสองตัวข้างล่างสองตัว
เฮ้ยล็อกเลยน้อง
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
เฮ้ยไหว เฮ้ยมันมาแล้วซ้ายมือน้องขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นก่อนขึ้นก่อนจะดักมันรู้แล้วมันดักไงแล้วมันจะดันขึ้นมาเอามึงแล้วน้อง อะไรไงไอ้เชี่ยไม่ไหว เหยียดเพศเด้อวันนี้คนดูสองพันใครเหยียดเพศวะ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเล่นชาร์จให้
โอ้โห กูช้าทุกครั้งเลยนะกูเห็นมึงเล่นปืนยิงไกลตาหน้ากูไม่มึงเล่นแล้วนะบอกเล่นช้าเล่นช้ากูเห็นมึงช้าสักทีนึง
ด้วย
อีเหี้ยร้องเล่นช้าเล่นช้าถือติดปืนยิงไกล ซ้ายไกลๆตัวนึงแทนซ้ายไกลตัวนึงซ้ายไกลตัวนึง โดนเหี้ย มาแล้ว
ดาวเลยถูกป่ะ
ไหว
ดาวอีก
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ดาว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ข้างบนนะพี่
ตัวตัวเดียว ข้ามมาน้องข้ามมาข้ามมาโอ้ยโดนซ้ำ
เฮ้ยตัวเดียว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 ตรงไหนวะ บนบน
ข้างบน
บนมา
บนบนบน
ข้างบนพี่
เฮ้ยชนะแล้วชนะแล้วไม่ต้องรีบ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 ชนะแล้วชนะแล้ว ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ววู้ เว้งเว้งขึ้นเอง
โดดแล้วโดดแล้ว
ไหว เฮียวู้ชนะหนึ่งเกมแล้วว่ะ
เธอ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 มาซองกับเขาได้นะ
อะไรนะครับโหสภาพเรียกเขาเธอเรียกกูเรียกกูโง่อีเหี้ย
โอ้ย
มึงนี่เนาะ แม่งโคตรแม่งโคตรแบบสองมาตรฐานนะเรียกไอ้นั่นเธอเธอเรียกกูโง่
โอ้โหไม่งอนนะ
หรอ
โอ้ย
งอนแล้วเหี้ยเรียก
เรื่องของมึงกูไม่ง้อค่ะ
เอ้า
นี่ไง
เหี้ยร้องไม่งอกูมีหัวใจนะครับ
ตัวนี้ตัวนั้นอ่ะ
พี่แดงกำลังไปพี่
อ๋อ เอาดิเหี้ย
ตายจริงๆอ่ะ
ฮะกูระเบิดแดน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 
เนาะ
มีระเบิดมาอยู่
แดนแดนระเบิดมาโอ้ยอย่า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 ระเบิดจะซ้ำกูกูซ้ำกูเหี้ย ไหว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 มาเล่นมาเล่น แดนมึงเข้ามาหามึงแล้วแดนขวามือแดนสวยเฮ้ยไหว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  ไหวตัวตัวเขาเล่นเฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตรงไหนวะ
ตายไหนอะ
ขวามือขวามือมันยิงกูขวามือ
โอ้
ขวามือตรงกระบ่อยแค่ไอ้แดนเฮ้ยโน่ขวามือ ชนะมาแล้วชนะมาแล้วชนะแล้วมันมีแค่เอซีอย่าตายโง่นะเว้ยมันมันสนหัวนะเว้ย ชนะละเกมเนี่ยบอกเลยไม่รอดละสามหนึ่งอ่ะเฮ้ยเฮ้ยสวย วู้แบงค์เก็บเอซีมาเนาะ ไปอะไรอะไปเวน้อยใจซะแล้วทำไมมันอะไรทำไมวันนี้มันหนาวจังวะไม่มีคำว่าลบเลยอ่ะน้องเนี่ยอย่าลืมมากินชาบูที่ร้านด้วยนะครับพี่ผมไปกินด้วยได้ไหมอ่ะขอขอนี่หน่อยขอซองช้าหน่อยดิ
มามาเดี๋ยวหนู
ขอมาดิ
เฮ้ย
นี่ไง
ชาร์จ
เอาเลย
สน
เอง
ครับขอกระสุนได้ครับขอกระสุนได้ขอกระสุนได้ขอกระสุนได้
มันสไนสองบอกเลยว่ะเฮีย
เอาเอาไปเอาไป
มาแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ครับ อุ้ย
เอามาเอามาเอาเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยมีเดียวเลยเฮียเอ้า
อีหนอมึงมึงเล่นดีดีดิเอามา
น้องมาสองตัวเลย โอ้พี่จะสอยน้อง
ขวายิง
เล่นเนาะทองชาซองเหมือนกัน
อีอ่ะ แล้วก็แพ้มันยิงอยู่ขวามึงน่ะ
เองไหวพี่พี่เชื่อใจเองน้อง
กูมาแล้วเด็กกูมาแล้วกูมาแล้วอยู่ตรงไหนบอกกูดิกูมาแล้วกูมาแล้ว
เอ้ามึงตาย
ข้างใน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 พี่เอามันดาวขวามันมีระเบิดบ้านระเบิดขวาระเบิดเข้าช่องอ่ะมันอยู่ข้างในเนี่ยแหละเออข้างในเลยเนี่ยโน่นเนี่ย
ตัวตึงมาละฮีโร่มาช่วยละได้เวลาฮีโร่มาช่วยละ
เดี๋ยวเข้าอยู่เข้าอยู่สวย
ดาวหนึ่ง
ไปพี่
เข้าอยู่เข้าอยู่ทาง สวย
เล่นเล่นลิ้นนะมึง
ข้างในตอนนี้ข้างใน
กลางเลยพี่มิว
รอรอรอ ขวา
มาดิ
เฮ้ยอูนิดเดียวเองไอ้เหี้ย
อือหือ ไปรับปืนได้แล้วพี่ไม่ตาย
ห่วยมึงจะตามตอบหาแป้มึงเหรอไอ้เด็กเหี้ย ห่วยมันเหลือนิดเดียวเองกันชุบปืนมันชักไม่ได้เหี้ยเอ้ยเหี้ยมันซ้ำศพกูทำเหี้ยเล็กหนาวะไอ้เหี้ยแม่งอยู่ข้างกูกูกระชากคอให้ไว้นะไอ้เหี้ยไอ้โปรเต้ไม่บอกมันนะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เนี่ย
สามเหี้ยเกมนี้จะแพ้ไม่ได้ฮะ
เฮ้ยเอ้า
ห่วยแล้วตัวตึงกูไปแล้วโอ้โหเดน
เช ไอ้เหี้ยมันให้กูเม็ดเดียวอีกแล้ว
ห่วยเอ้
มาหน้าผมนะพี่
เมื่อกี้ก็ให้กูเม็ดเดียว
ยเหี้ย ห่วย
อันนี้ก็ให้กูเม็ดเดียว
เฮ้ยเหี้ยตัวชาร์จกูไปแล้วเหี้ยแล้วเหลือกูตัวเดียวสายมึงมาแล้วน้องสายมึงอ้อมมาแล้วสายมึงอ้อมแล้ว
มันเอาผมพี่มันเอาผม ดาวหนึ่งพี่โอ้โห
เฮ้ยมึงซ้อมมึงซ้อมมาหน่อยดิสวย
ดาว
ดาว
ดาวหนึ่งพี่หอย
ขวามา
บ้านนะพี่ โดนห้าสิบพี่
น็อกตัวเดียว
ไปเดี๋ยวช่วยเพื่อนนะเล่นเลยนะ
ฮู้ตัวไหนตัวไหนตัวไหนวะ
จุบกันมันอ่ะ
ตรงไหนชุดตรงไหนบอกกูดิ
อืมไกลไกลไม่ช่วยไม่ช่วยไกลอยู่ไกลอยู่ไกลข้างในข้างใน
เฮ้ยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นสามหนึ่งตัวเดียวตัวเดียว ตรงไหนบอกพี่ที่แดงบอกพี่ที่ตรงไหน
ไกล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 เลยไกลเลยห่างมันมา
รอน้องไม่ต้องเล่นนะไม่ต้องรีบเล่นนะอีนรกค่อยๆเล่น ขวายิงไอ้เหี้ย
ขวาเอ้า
น้องนี่ขวาใกล้ๆขวาใกล้ๆเจอละน้องดูไว้นะเดี๋ยวกูดูซ้ายให้
นี่ไงไกลเลยบอกแล้ว อืมเปิดกูไม่เยอะมึงอะ
ไม่รอดละ
ประมาทเนี่ยไอ้เหี้ย
ถ้าแพ้กูเลิกเล่นละ ถ้าสองหนึ่งแพ้กูเลิกเล่น เฮ้ยเอามามาซ้ายนี่แล้ว
นี่ยาเหรอ จะขอลงไม่เดียวแบบนะ
มาดูขวาไว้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 ดูขวาฝั่งนู้นไว้มากูมา
มาแล้วมาแล้ว
ข้างในบ้านนะในห้อง ตัวร้อยหนึ่งตาย
เฮ้ย
เหี้ย วู้ เฮ้ยพี่ดูนาย แพ้อีในปูลีกจะมาตามหลอกหลอนกูในเจแรงอีกนะอีเหี้ย ครับเฮ้ยไหวเหรอไหวที่ตัวท้ายแล้วเกมสุดท้ายแล้วว่ะกูจะไม่แพ้กูไม่แพ้แน่นอน
น้องน้องปืนให้พี่เอาปืนปะ มีปืนปะ
เดี๋ยวหนูวิ่งออกวงให้พี่น้อง
เกมสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
วิ่งออกวงเลยก็เหี้ยแล้ว
เหี้ยพี่ก็ออกบอกก็เหี้ยแล้วอีบัตตบลองซ้ายนะเว้ยเขาเล่นเฮ้ย
เอาน้องไปดูข้างในไหมอ่ะ
มีตัวท้ายแล้วอย่าให้มันพลิกเราได้นะเว้ย
ดูไปเลยดูไปเลย ทำได้ทำได้
สุดแดนสวยค่อยเล่นค่อยเล่นเหลือสามตัวแล้วมันเหลือสามตัวแล้วชนะแล้วเนี่ยซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่างเจอกูไอ้นรกซ้ายล่างกูเอง
หน้าผมสองตัวพี่เนี่ย
เฮ้ยกูเอากูปิดกูปิดทางได้ใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอ้ยล่างล่างไอ้มันในในหนึ่งตัวในหนึ่งตัว
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาหลังเข้าน้อง
ไหวข้างหลังข้างหลัง
มากูมากู เฮ้ยกูได้กูกูได้
ดาวจะดาวพี่จะดาวพี่แหละ
ดาว
ระเบิดระเบิดตรงนี้ตัวเดียวค่ะ
เยี่ยมมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวชนะแล้วชนะแล้วตรงไหนตรงไหน
ปาระเบิดมา เนี่ยในในวอลในในชุด
ตรงนี้ตรงนี้ตรงท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั้น
ได้ได้ฮะ
สวย
ได้หมด
ไหวอยู่
สวยไอวิววิงโง่
เอา
เฮ้ย ชนะว่ะ เฮียชนะว่ะ เฮียทำเป็นเล่นตึงกว่านี้ก็พี่ผมแล้วกูบอกเลยว่าวันเนี้ยใครก็เอากูไม่ลงแค่นั้นเอง ตึงจัดตึงจ๋าไอ้เหี้ยแปดคิวเก้าคิวอ่ะมันต้องมีลีลาอะไรไอ้แก่นี่อะไรครับ
มึงไม่ตึงอ่ะแปดเก้าคิวอ่ะ